สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะมาลงเลขดับล่างตัวเดียวระยะยาวค่ะเพื่อนๆ จากสถิติที่ผ่านมาก็เดินดีอยู่นะคะ มีมาหลุดงวดวันที่หนึ่งมีนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ได้ที่เลขห้าแล้วก็หวยออกห้าห้านะคะ เขาก็เดินดีมาจนมาถึงงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ที่วรรณพรไม่ได้ลงให้ชม เนื่องจากว่างวดนี้หลุดนะคะ เอ่อ งวดนี้หวยออก หกสอง นะคะ ได้ดับที่เลขหกนะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ อ่า ได้ดับตัวเดียวหกนะเพื่อนๆ หวยออกหนึ่งหนึ่งนะคะ วรรณพรก็เลยเอามาลงให้ชมนะคะ เรามาลุ้นกันงวดที่จะถึงนี้นะคะ เพื่อนๆ งวดนี้ก็ยังได้ที่เลขหกเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ ดับล่างตัวเดียวนะคะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ได้ที่เลขหกค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ